จาก เอ เอฟ ซี วันนี้เราได้ผักหวานป่านะคะ จากสวนป้านีมาผัดน้ำมัน มาผัดน้ำมันกินกับอะไรคะ breakfast เรานะคะนี่ค่ะ น้ำพริกกะปินะคะ น้ำพริกกะปิตำใส่ถ้วยไว้แล้วก็นี่ค่ะ ไข่เจียว อาหารอันโอชะของเรานะคะ โอ้โห ไข่เจียวน้ำมันน้อย อืมเมนูสุขภาพ healthy healthy ค่ะนะคะ ดูก่อนผักหวานป่านะคะ เราก็มาเด็ดให้มันสั้นๆลง แค่ผัดน้ำมันคนกุเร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 ไปก็ได้กินแล้วนะคะ ผักหวานป่า น้ำพริกกะปิไข่เจียวเมนูอันโอชะ ของป้าปอยเช้านี้นะคะ <laughs> ชีวิตดีดีค่ะ นี่ค่ะ ผัดแล้วมันยุบเหลือแค่นี้เองนะ ผักหวานเนี่ยแต่ว่านานๆกินทีก็มีประโยชน์ขอบคุณป้านีนะคะเอาผักหวานป่ามาฝากค่ะ มากินด้วยกันค่ะ ทุกๆคน เอฟ ซี ค่ะ น้ำพริกกะปิสันก็ตำไว้นะใส่กระปุกไว้เนี่ยใกล้หมดแล้ว ตำทีนึงก็กินได้หลายมื้อค่ะ มาค่ะขอเชิญทุกคนมากินผักหวานป่า
นะครับเขาตีกันแทบตายยิงกันสนั่นหวั่นไหว
ผักหวานป่าเดี๋ยวจะชิมให้ดูนะ
นะครับตำรวจมาตอนจบ เข้าฉาก
อือหือ อ่อนละมุน
อืมตอนจบหมด
หวานมัน
ไม่เหลือ
ผักหวานป่าบ้านป้านีมีกินตลอดปีนะคะ ยิ่งเด็ดยิ่งแตกป้านีบอกว่าแค่รดน้ำโดนฝนก็แตกละ
ไป เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่สมัยไหนล่ะ
อืมมันจริงๆเลยวันนี้ได้กินอาหารสุขภาพ แก้ปวดเข่าปวดขา เอฟซี
หนังไทยสายลับเป็นไงบ้าง
ใครเป็นมั่ง น้ำหนักเยอะๆนะคะ เดินนี่ก็ต้องใส่รองเท้าแบบรองพื้นแล้วนะคะเอฟซี
สายลับไปแอบชอบนะครับไปแอบชอบ
แม้แต่ในห้องก็ต้องใส่รองเท้านะคะ บางคนบอกว่าใส่รองเท้าในห้องทำไม อ้าว ก็ฉันเดินพื้นป่ามันเจ็บเท้าค่ะ ฉันต้องรักตัวเอง
หนังไทยบ้านเรา
ฉันใส่รองเท้าเดินในห้องเป็นรองเท้าที่คุณภาพยางพารา
สายลับไปแอบหลงชอบนะครับแต่โจรก็มีนะครับ
เพราะคุณหมอแนะนำค่ะ บางคนต้องใส่ส้นรองด้วยนะ แต่ฉันแค่ใส่รองเท้ายางพาราเดินกันลื่น เดินรองเท้าในห้องค่ะ มีรองเท้าเดินในห้อง เข้าห้องน้ำ เดินเที่ยว เดินถ่ายไลฟ์ถ่ายสด
พระเอกบู๊อย่างเดียวเลย
ก็ลงทุนซื้อ
แต่มันน้ำตาไหลตอน
รองเท้าดีๆเป็นยางใส่นะคะแต่อย่าไปใส่บ้านคนอื่นนะ
พระเอกนางเอก ภาค
ใส่เดินเข้าห้องตัวเองไม่เป็นไร <laughs> คนเราต้องรักตัวเองให้เป็นก่อนเนาะ
นะครับ
เอฟ ซี เนาะมาค่ะ รักตัวเองในการกินผักหวาน
เมื่อก่อนเนี่ยคนดูหนังไทยจะร้องไห้นะผมยังร้องเลย
ผัดน้ำมันใส่น้ำพริกกะปิ
นะครับทุกวันนี้คนดูหนังไทยหัวเราะ <laughs> ตลก
อืมน้ำพริกกะปิก็ปั่นเองนะคะ
ยิงกันแทบตายฆ่ากันแทบตายหัวเราะ
ใส่กุ้งปั่นเข้าไปด้วย
ตลก
วันนี้ก็มีไข่เจียว แค่นี้พอแล้วค่ะ อาหารเช้า อิ่มได้ถึงเที่ยงถึงเย็น หิวก็หากันใหม่นะคะ กินเพื่อสุขภาพค่ะ อยากกินอะไรก็กินนะคะ เอฟ ซี ตอนนี้ถ้ากินได้อยู่ ชอบกินอะไรก็กิน บางคนชอบไม่เหมือนเรา ทุกคนชอบไม่เหมือนกันค่ะ เราชอบอะไรก็กินอย่างนั้น เราอย่าไปบงการชีวิตใครนะฉันเจอบางคนเนี่ยบงการชีวิตฉันเบื่อเบื่อฉันเนี่ยเกลียดมากเลยคนที่มาชอบบงการชีวิตเราก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวมารยาททางสังคมเขาเรียกว่าเสียมารยาทหรือภาษาอันชาวบ้านก็เรียกว่าเสือกบ่เบิงแนวเบิงหนังเลย เสือกทุกเรื่อง ไม่รู้แต่เรื่องของตัวเองก็ไว้ไว้เบาๆลงหน่อยนะคะ เอฟ ซี บางคนที่ไปพิมพ์ด่าฉันในช่องนู้นช่องนี้อะอย่าเสือกเรื่องมุสลายฉันด่าเอาเด้ต่อให้เคยมีบุญคุณกับฉันนะมาเสือกมาด่าฉันโดยไม่ถูกต้องฉันด่าคืนนะคะอย่ามาว่าฉันเนรคุณสะกดให้ถูกคำว่าบุญคุณกับเนรคุณกับคำว่าหิวแสงให้แล้วมาทวงบุญคุณนั่นคือบาปนะจ๊ะไอ้พวกสายเสี่ยมโง่แล้วยังมาพิมพ์มั่วๆอีกให้รู้ความจริงซะก่อนก่อนที่จะไปใส่ร้ายใครจะว่าใครเหมือนตัวเองอะล้างหีตัวเองให้มันดีๆซะก่อนดูแลผัวลูกผัวดีๆก่อนก่อนจะไปใส่ร้ายใส่ความคนนู้นคนนี้ไม่ใช่เคยทำบุญให้เงินเขาแล้วด่าเขามั่วๆด่าใครไม่เป็นไรด่ากูกูแหกคืนนะอีส้วมเน่าอีกตัวแก๊งพวกมึงอะนะจ๊ะฝากไว้ให้คิดแค่นี้ก่อนละเดี๋ยวจะกินก่อนละด่ามากแต่เช้าไม่ดีเดี๋ยวผักหวานติดคอนี่ค่ะไข่ก็ไม่ข้าวข้าวกินนิดเดียวก็พอค่ะเราเน้นผักเน้นวิตามินเน้นโปรตีนนะเวลาใครด่าเราใส่ร้ายเราเราจะได้มีศิลปะคิดออกว่าจะด่ามันยังไงถ้ามันเจ็บจี๊ดจี๊ดไปถึงหัวใจถึงรูหีมัน <laughs> ใช่ไหมคะ เอฟ เอ ด่ามาด่ากลับไม่โกงนะบอกแล้วนะไม่ต้องมาเสี้ยม เอฟ ซี สายบุญของกูเขาอยู่หลังบ้านกันหมดเขาไม่ค่อยอยากขึ้นหน้าบ้านแล้วเพราะว่าเขาเบื่อพวกมึงอิจฉาไงเห็นเขาให้สติ๊กเกอร์อะไรหน่อยอิจฉาเต้นแรงเต้นขา <laughs> น่าสมเพชพวกเป็ดเดินฉาพวกมึงอะหลอกลวงตลอดตลอด เอฟ ซี อีกไม่นานหรอกแต่ว่ามึงรับโทษตามกฎหมายความจริงจะเปิดเผยนะแก๊งเดรัจฉานทั้งหลายอย่าลืมวันคล้ายวันเกิดยี่สิบสามนี้มิถุนายนตามด้วยยี่สิบสี่ฉลองนะเป็นโจทย์สวยๆใครเป็นจำเลยรอชมนะจ๊ะนะจ๊ะกินข้าวกันจ้าสวัสดี